เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับไลน์เก็ตลิหรือว่าเกมเศรษฐีนะครับวันนี้ก็ถือว่าจะมารีวิวจี้1ตัวนะครับผมซึ่งเป็นจี้ที่ถือว่าเก่าแล้วนะครับผมก็ ไม่ได้รีวิวก็ถือว่านานเหมือนกันนะครับผมก็คือจี้ตัวนี้นะผมก็คือซูเปอร์ซาวน่านะครับผมก็จี้มันเป็นจี้ครอบครัวเนาะก็ถือว่านานๆทีได้ลองมาหยิบมาเล่นนะผมก็คือความสามารถพิเศษจะเป็นดังต่อไปนี้นะครับผมก็คือเมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้าม 80% ยกเว้นค่าผ่านทางแล้วก็ 65% จ่ายค่า marble นะผม แบบสุ่ม1คนเพื่อเรียกฝ่ายศัตรูเนาะแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฉัน 70% รับ marble ค่าก่อสร้างคืออารมณ์เหมือนกับเป็นการนำเอาบัตรเชิญผสมกับแจ็คแพทนะครับก็ดูคือถามว่ามันดูรวมๆแล้วมันโอเคไหมมันก็แบบว่า มันตอบยากอยู่เหมือนกันนะผมเพราะว่าการที่คุณจะเล่น combo นี้ ก็คิดอยู่นะ มันจะเป็นแบบไหนละกันนะครับผมแล้วอีกอย่างคือเอฟเฟกต์มันเยอะมากมันเยอะแบบเยอะจนว่าได้นะครับส่วนจี้ก็จะเป็นเซตเดิมเนาะก็คือเป็นเซตหมวกเซตเป็นเซตเป็นบ้านโล่ป้องกันเนาะ เดี๋ยวอีกอย่างคือผมน่าจะเคยรีวิวบ้านโล่ป้องกันแล้วมั้งเพราะว่า น่าจะมีอยู่ในคลิปก่อนด้วยไงคือบ้านโล่ป้องกันที่ถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวซูเปอร์ซาวน่านะครับผมก็เดี๋ยวเกมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับผมโอเคลุยกันเลย เอาละครับผมตาแรกเรามาเจอกับหนูน้อยแวมไพร์ดีดีนะก็ถือว่าเป็นจี้เครื่องรางที่ถือว่าจัดหนักจัดเต็มอยู่เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ prop อีกอย่างคือ ท่าทางจะให้แบบว่าเล่นยากแน่นอนนะจ๊ะ ยากอยู่เหมือนกันเพราะว่าเนื่องจากเซตของไอแวมไพร์ดีดีอ่ะมันจะเป็นแบบว่าเป็นเซตสายวิกแบบโดยรวมเลยแล้วคือจี้ผมอ่ะสายวิกแทบจะไม่มีเลยว่าได้นะผมคือผมแทบแบบว่าสายวิกคือผมมีโอกาสแพ้สูงอ่ะแล้วคือจี้ที่ผมเล่นอ่ะ มันมีแต่สายล้มอ่ะ <laughs> จะพูดยังไงมีแต่สายล้มทั้งนั้นนะครับผมโอเคก็น่าจะต้องจบ turn เพียงเท่านี้แหละ โดดหนึ่งทีไม่มีโล่ โอเคแต่มีน้ำแข็งมา เปิดมาผมว่าโดนถ้าเกิดโดนสาบก็เล่นยากอ่ะจริง เอ้ยนี่จงเป็นหุ่นไลกาป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายแม่ชอบเลย มาสร้างครับ ก็คือเขาไม่ต้องกลัวเรื่องการผุดของแลนด์มาร์กอ่ะเขาก็เลยว่าสร้างได้ทันทีเลยเนาะ สบายๆด้วย ชิวๆแลชิวมาก ผมว่าน่าจะเล่นยากเพราะว่าการที่คุณจะต้อง ฆ่านางคือมันถือว่ายากพอตัวนะเอาจริงๆ ไปตรงนี้ โอเคสร้างครับ เปิดสาขาถ้าย้ายก็โดนอ่ะ เรียบร้อยผมจะโฟกัสตรงนี้ครับ มีบัฟป้องกันหุ่นเชิด ผมก็เรียกมาครับผม เราจะทอย12ครับเราทอย12ไปเลย ได้10มาดูกันครับผมว่ามันจะยกเว้นยังไงอ๋อมันยกเว้นอย่างนี้แล้วก็มาอย่างนี้ มันก็ถือว่ามันเป็น จี้ตัวหนึ่งที่ถือว่ามันก็เอามาเล่นแบบ มาเล่นสายวิกได้อีกแบบหนึ่ง ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ อ่ะ มาครับโดน แล้วก็จับมาครับชึบ ชึบ โดนอ้าวเรียบร้อย ติด ยกเว้นข้ามผ่านทาง เขาต้องคิดแล้วครับผม เขาต้องคิดแล้วเขาต้องคิดแล้วเฮ้ยเขาเลือกเป็นเขาติดแสงจันทร์ครับ เล่นยากอะเนี่ยคราวนี้เล่นยากอยู่คือเล่นยากนะติดแสงจันทร์นี่คือเล่นยากมากผมยอมรับว่าติดแสงจันทร์นี่คือเล่นยากแบบเล่นยากจัดเลย โอเคครับผมทอย2มา บับอันเชิญเชิญครับมา ติดบอกเลยโดนทำลายเต๋าโอ้เจ็บ เฮ้ย ถือว่าจี้ซาวน่าเอ้ยผมว่ามันก็เป็น จี้ที่แบบถือว่ากวนๆนะ กวนอยู่กวนอยู่ใช้ได้ใช้ได้ สร้างพายุทราย ชืบโดนอุ้ยเจ็บกล้วย <laughs> แม่หิวขนาดนี้เลย แม่ขั้นส่งเลย ชอบนะคนอย่างนี้แม่งส่งมาแบบโอ้โห ส่งมาแบบไม่เกรงใจเลย เอาแล้วผมตาที่2เรามาเจอกับลิงนาเดียนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ถือว่าเก่าเหมือนกันแต่ในใจก็อยากรีวิวนะในใจเราก็เองก็อยากรีวิวนาเดียเหมือนกันนะครับผมว่า ถือว่าเป็นตัวละครที่ถือว่าน่ากลัวเลยว่าได้นะผมคือแต่ก่อนอะ นาเดีย น่าจะชื่อว่าจอห์นวุนชีอ่ะผมจำได้แม่นเลยเพราะว่า แต่ก่อนอะคือคำว่าชื่อนาเดียมันก็ถือว่าเรียกแบบเรียกได้มันก็เรียกได้ดีนะ แต่ส่วนใหญ่ผมจะเรียกติดปากว่าเป็นจอห์นวุนชีมากกว่า <laughs> เพราะนางเป็นอย่างนั้นเนี่ย ผมขอมาตรงนี้ครับผม แล้วนางใส่เป็น ไอ้ขอดูก่อนนะนางใส่เป็นอ๋อรถตำรวจกักขังอีก กับเงา โอ้ เดี๋ยวเล่นของโหดเลยนะอย่างเงี้ยเดี๋ยว ทอย2ครับ คือเราเดินผ่านไม่ได้อะ โอเค ตามมาแล้วก็วาร์ปชึบ มา ติดแสงจันทร์ไม่กลับด้วย โอเค แล้วก็ทอย3หรือ5ก็ได้โอเค แต่ถ้าเกิดแม่งทอย5นี่ก็เอ้ยถ้าเกิดทอย7นี่คือ มึงกูมีปีแตกอะเอาจริง มีปีแตกอะ <laughs> โอเคครับเราก็ผมจะไม่เชิดครับผมเพราะว่าเนื่องจากตัวของนาเดียมันยังมีเงาอีกหนึ่งเงาผมว่าจะทำลายเงาด้วยวิธีนี้แล้วกัน ทำลายเต่าทิ้งครับผมไป ชึบโดนทำลายเต่ากับเงา แล้วก็เปลี่ยนครับ <laughs> เนี่ยแหละเราจะใช้ความสามารถของนางให้แบบเกิดประโยชน์สูงสุด นะ ก็สุโขยเดซูเน่ <laughs> ติดน้ำน้ำแข็งครับตอนนี้คือเราเหลือแค่ลายวิกตอรี่ ชิวๆไปครับผมคือเล่นชิวๆมาก เราเล่นแบบสบายๆไม่ต้องห่วง ทอย7เขาสร้างแลนด์มาร์คให้เราอะ ถ้าวาร์ปออกคือก็จบแล้วอะมันเล่นแบบเนี้ยคือมันเล่นได้หลายรูปแบบอะ <laughs> คือ ถ้าเกิดคุณอยากได้คือเดี๋ยวผมขอเกิดนะเดี๋ยวจะมี คลิปหนึ่งเนาะซึ่งจะทำเป็นบัตรเชิญกุหลาบต้องสาปเนี่ยแหละผมจะทำแบบเนี้ยแต่จะเป็นบัตรเชิญกุหลาบแสงจันทร์โดยใช้เอฟเฟกต์ของเจ้าเนี่ยแหละ ใช้เอฟเฟกต์ของเจ้าเนี่ยแหละ ก็ รู้สึกว่า คือมันถามว่ามันโกงไหม มันก็โกงนะเอาจริงๆคือผมเล่นแค่2ตาก่อนเพราะไม่ใช่หรอกไอ้ บัตรเขาเรียกว่าบัตรเล่นหมดแล้วนะครับผมถามว่าในความรู้สึกคือที่ซูเปอร์ซาวน่า ถ้ามันมีผมว่าคนน่าจะหาเยอะอยู่เพราะว่าเนื่องจากมันมียกเว้นค่าพันธะ2ครั้งแล้วก็มีเป็นบัตรเชิญอมอปาร์ตี้ผสมมาด้วยก็ถือว่าเป็นจี้ที่ถือว่าน่าสนใจนะ สำหรับระดับหนึ่งสำหรับผมนะ ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับผมก็ที่จริงมันจะมีแหวนครอบครัวด้วยแต่ผมไม่ได้รีวิวด้วยไงเพราะว่ามันแตกก่อนมันพังก่อนเลยแบบว่าเสียดายเดี๋ยวค่อยมารีวิววันอื่นละกันนะครับผมส่วนโล่บ้านครอบครัว มีรีวิวแน่นอนครับผมว่าจะรีวิวด้วยนะก็ผมก็อยากเห็นอยู่เหมือนกันว่ามันจะทำงานยังไงของมันด้วยไงแล้วก็มันก็น่าสนใจนะเพราะว่ามันสามารถสร้างซูเปอร์โล่ได้อะ มันก็สามารถเล่นแบบ เล่นกับตัวอะไรก็ได้ที่เราต้องการนะครับผมโอเคซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ไปไม่ได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าซึ่งคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย